เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Honda Civic นะครับ Civic ตาโต สวยๆใสๆเลยนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดี สีสันเงาปิ๊งเลย แม็กยังรอนะครับ พร้อมใช้งานแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ บอดี้สวยหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ดีครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยน้ำมันล้วนๆ สวยเงางามตามนี้ครับ ราคาไม่แพงด้วยครับ เปิดมาที่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์นะครับ รถปี เก้าแปด ครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เกียร์ดี เปลี่ยนปกติ น้ำมันล้วนๆ ภายในเบาะหนัง แอร์เย็น เครื่องดี เกียร์ดี วิ่งทางไกลกันได้แบบสบายๆ ตัวรถเดิมๆ บอดี้สวยๆ สีสันยังสวยตามนี้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีรถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ เชฟโรเลต คันนี้เป็น Honda Civic ตาโตนะครับ ห้องเครื่องสวยๆเลย หันหน้าตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้ค เดิมๆครับ ไม่มีรอยโดนชน รอยพับ รอยอาร์คยังอยู่ครบๆเลยครับคันนี้ หน้าเดิมหลังเดิมช่วงล่างยังดีนะครับ เลี้ยวสุดไม่ดัง ภาษี หกเจ็ด ครับ ใช้กันยาวๆ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ